วานเค็มนะคะ เดี๋ยว ปลาแกงฉู่ฉี่เราก็จะอร่อยมาก ตะไคร้ข่าผิวมะกรูด กระชาย หวานเค็มนะคะ เดี๋ยว ปลาแกงฉู่ฉี่เราก็จะอร่อยมาก แกงเพื่อทำแกงฉู่ฉี่หรือ ปลาราดพริกนะคะ ตอนเราใส่ไปใหม่ๆพริกพริกจะเป็นสีแดงผัดไม่หอม ถ้าราดตอนนี้มันก็ไม่อร่อยนะคะ เราต้องผัดพริก เครื่องปรุงที่อยู่ในนี้ให้สุก ตอนนี้เราต้องผัดพริกแกงก่อนค่ะ พริกแกงที่ใช้คือพริกแกงเผ็ดนะคะ ก็จะมี พริกหอมกระเทียมผัดไม่หอม ถ้าราดตอนนี้มันก็ไม่อร่อยนะคะ เราต้องผัดพริก เครื่องปรุงที่อยู่ในนี้ให้สุก ใส่พริกแกง ชอบปลาสามตัวต้องใส่พริกแกงเยอะหน่อย เพื่อจะให้ ราดพอเราผัดพริกสุกแล้วเราก็เติมรสด้วยผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา ให้ได้รส ใส่พริกแกง ชอบปลาสามตัวต้องใส่พริกแกงเยอะหน่อย เพื่อจะให้ ราดเลขหนึ่งว่าปลาราดพริกนะคะ แต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องผัดให้เขาหอม พริกเริ่มเปลี่ยนสี จากสีแดง ใช้พริกใหญ่ค่ะ จะได้ไม่เผ็ด โขลกรวมกันให้ละเอียด แล้วนำมาผัด ผัดให้หอม ถ้าราดตอนนี้มันก็ไม่อร่อยนะคะ เราต้องผัดพริก เครื่องปรุงที่อยู่ในนี้ให้สุก ผัดให้หอม ถ้าราดตอนนี้มันก็ไม่อร่อยนะคะ เราต้องผัดพริก เครื่องปรุงที่อยู่ในนี้ให้สุก หน้าให้ดูสวยงาม เพิ่มความอร่อยให้กับ แกงฉู่ฉี่ของเรา คือเขา อันนี้พริกแกงเริ่มหอมแล้วค่ะนะคะทุกคน เลขหนึ่งว่าปลาราดพริกนะคะ ผัดน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันพืช ลงไป พอประมาณไม่ต้องเยอะมาก เลขหนึ่งว่าปลาราดพริกนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียด แล้วก็ปิดกะปิเกลือด้วยนะคะ เป็นสี เข้มข้นขึ้นนะคะ ถ้าผัดพริกไม่สุกก็ไม่อร่อยนะคะ แต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องผัดให้เขาหอม พริกเริ่มเปลี่ยนสี จากสีแดง แล้วก็โขลกให้ละเอียด แล้วก็ปิดกะปิเกลือด้วยนะคะ เป็นสี เข้มข้นขึ้นนะคะ ถ้าผัดพริกไม่สุกก็ไม่อร่อยนะคะ หน้าให้ดูสวยงาม เพิ่มความอร่อยให้กับ แกงฉู่ฉี่ของเรา หรือเขา ตะไคร้ข่าผิวมะกรูด กระชายเลขหนึ่งว่าปลาราดพริกนะคะ ตอนนี้เราต้องผัดพริกแกงก่อนค่ะ พริกแกงที่ใช้คือพริกแกงเผ็ดนะคะ ก็จะมี พริกหอมกระเทียม แกงเพื่อทำแกงฉู่ฉี่หรือ ปลาราดพริกนะคะ ตอนเราใส่ไปใหม่ๆพริกพริกจะเป็นสีแดง ตอนนี้เราต้องผัดพริกแกงก่อนค่ะ พริกแกงที่ใช้คือพริกแกงเผ็ดนะคะ ก็จะมี พริกหอมกระเทียมใส่พริกแกง ถ้าปลาสามตัวต้องใส่พริกแกงเยอะหน่อย เพื่อจะให้ ราด ตอนนี้เราต้องผัดพริกแกงก่อนค่ะ พริกแกงที่ใช้คือพริกแกงเผ็ดนะคะ ก็จะมี พริกหอมกระเทียมเลขหนึ่งว่าปลาราดพริกนะคะ เลขหนึ่งว่าปลาราดพริกนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียด แล้วก็ปิดกะปิเกลือด้วยนะคะ ผัดไม่หอม ถ้าราดตอนนี้มันก็ไม่อร่อยนะคะ เราต้องผัดพริก เครื่องปรุงที่อยู่ในนี้ให้สุก นะคะทุกคน ลองทำดูนะคะ เราก็หั่นใบมะกรูดเป็นฝอยๆมาโรยนะคะทุกคน ลองทำดูนะคะ เราก็หั่นใบมะกรูดเป็นฝอยๆมาโรย บนตัวปลาให้มิด แล้วก็โขลกให้ละเอียด แล้วก็ปิดกะปิเกลือด้วยนะคะ ใส่พริกแกง ถ้าปลาสามตัวต้องใส่พริกแกงเยอะหน่อย เพื่อจะให้ ราดหน้าให้ดูสวยงาม เพิ่มความอร่อยให้กับ แกงฉู่ฉี่ของเรา หรือเขาใช้พริกใหญ่ค่ะ จะได้ไม่เผ็ด โขลกรวมกันให้ละเอียด แล้วนำมาผัด แล้วก็โขลกให้ละเอียด แล้วก็ปิดกะปิเกลือด้วยนะคะ ใส่พริกแกง ถ้าปลาสามตัวต้องใส่พริกแกงเยอะหน่อย เพื่อจะให้ ราดเลยค่ะทุกคน ลองทำดูนะคะ เราก็หั่นใบมะกรูดเป็นฝอยๆมาโรย ตอนนี้เราต้องผัดพริกแกงก่อนค่ะ พริกแกงที่ใช้คือพริกแกงเผ็ดนะคะ ก็จะมี พริกหอมกระเทียมเป็นสี เข้มข้นขึ้นแล้วค่ะ ถ้าผัดพริกไม่สุกก็ไม่อร่อยนะคะ ผัดน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันพืช ลงไป พอประมาณไม่ต้องเยอะมาก เลขหนึ่งว่าปลาราดพริกนะคะ เลยค่ะทุกคน ลองทำดูนะคะ เราก็หั่นใบมะกรูดเป็นฝอยๆมาโรย หน้าให้ดูสวยงาม เพิ่มความอร่อยให้กับ แกงฉู่ฉี่ของเรา หรือข้าวแกงเพื่อทำแกงฉู่ฉี่หรือ ปลาราดพริกนะคะ ตอนเราใส่ไปใหม่ๆพริกพริกจะเป็นสีแดงแต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องผัดให้เขาหอมพริกเริ่มเปลี่ยนสี จากสีแดง บนตัวปลาให้มิด ใส่พริกแกง ถ้าปลาสามตัวต้องใส่พริกแกงเยอะหน่อย เพื่อจะให้ ราด แต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องผัดให้เขาหอมพริกเริ่มเปลี่ยนสี จากสีแดง ใส่พริกแกง แกงเพื่อทำแกงฉู่ฉี่หรือ ปลาราดพริกนะคะ ตอนเราใส่ไปใหม่ๆพริกพริกจะเป็นสีแดงแต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องผัดให้เขาหอมพริกเริ่มเปลี่ยนสี จากสีแดง บนตัวปลาให้มิด ใส่พริกแกง ถ้าปลาสามตัวต้องใส่พริกแกงเยอะหน่อย เพื่อจะให้ ราด แต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องผัดให้เขาหอมพริกเริ่มเปลี่ยนสี จากสีแดง ใส่พริก